พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.2 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
บทดอกสร้อย ไก่แก้ว
พ่อคะ มีบทดอกสร้อยเกี่ยวกับไก่แก้วบ้างไหมคะ ลูกอยากฟังจังค่ะ
แจ่มคะยั้นคะยอ พ่อพยักหน้าและเริ่มท่องอย่างไพเราะ
บทดอกสร้อย ไก่แก้ว ไก่เอ๋ยไก่แก้ว ขันแววปลุกเรา ยามเช้าตรู่ เสียงไก่ขันเตือนจิต ให้คิดดู ไฉนไก่จึงรู้จักเวลา คืนนอนสายต่อไป ไม่ดีแน่ คนจะแพ้ไก่แก้ว เสียแล้วนะ ทุกชั่วโมงนาที มีราคา ลุกขึ้นมากอบกิจ สำริดเอ่ย
เสียงพ่อเพราะจังครับ ผู้แต่งกลอนนี้คือใครครับ ท่านแต่งได้เก่งจังนะครับ
จอมถามด้วยความอยากรู้ พ่อเห็นลูกๆสนใจจึงอธิบายอย่างเต็มใจ
ท่านชื่อ ฐาปนี นาครทรรพ ท่านต้องการสอนเด็กๆ ให้ขยันตื่นแต่เช้าและใช้เวลาอย่างมีคุณค่า เหมือนที่ลูกๆ ตื่นแต่เช้ามาช่วยพ่อทำงานนี่แหละจ้ะ